นี่
Dalam.
กล้วยน้ำว้า
Esok sekali lagi main pula.
อ๋อ นี่ นี่อาเซลิมาก็apa yang panggil ni? Manau manau ke apa yang panggil ni?
มะนาวพันธุ์พิจิตร
พันพิจิตรอ๋ออันนี้ลูกเนียงลูกเนียงนะเนี่ยอันนี้ว่าจริงเนี่ยลูกเนียงไง <laughs> ไม่ไม่ เอฟ ซี kita tak kenal ลูกเนียงนี่ภาคเหนือภาคอีสานน่ะใช่ไหมนี่ลูกเนียงลูกเนียงอันนี้ปอกแล้วนะไหนแบบไม่ปอกมีไหมแบบไม่ไม่มีนะอ๋อ <laughs> อันนี้เป็นของปลูกเองเหรอของชาวบ้านอ่าเขาชาวชาวบ้านฝากขายอ๋อนี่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 ก็ว่านี่ขมิ้น <laughs> ขมิ้นนะหน่อไม้อ่าไม่ได้นี่จะpanggil kebun ke apa ni? Ni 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 ni. Ni.
กูมา
Ah, kebun ke apa dia panggil ni?
กูมานี่แหละ หวาน
เอาตลาดเกตติ้งนะมาซื้อได้ครับอ่านี่ผักกูดครับผักกูดอ่าไม่รู้ภาคเหนือมีหรือเปล่าผักกูดada tak? กะบ้านเดิมอยู่ไหนอะจะจังหวัดอะไร
เชียงราย
เชียงรายนะโอ้เชียงรายเลยเหรออ๋อกะบอกว่าไม่ต้องถ่ายกะนะอ่าไม่ต้องถ่ายนะกะเป็นคนเชียงรายใช่ไหมฟังเสียงได้ไหม
ไม่ได้
เอาฟังเสียงก็ไม่ได้นะ <laughs> เอาไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรอ๋อปานาปังอ๋อปานาปังกีทางไงต้องกูทะลุ tengok เนี่ยฮะทางภาคเหนือ
เป็นหนอนไล่
เป็นนอไร่อ๋อไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับ
ขายขายแบบนี้แหละแต่ว่า
นี่ครับเออนี่แม่ค้าเป็นคนเชียงรายนะครับก็เลยได้ความรู้นะครับนี่เป็นหน่อหวานนะครับของภาคใต้เรานะครับแต่ของภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่อไร่เขาเรียก
Jadi buku wek dino ya. Dia dia dok saken ni pasal ke tak cek kat ni juga tu.
อ๋อมะเดื่อนี่ภาคเหนือภาคอีสานada dok eh Tahu deh. Rasanya ya deh. นี่ครับมะเดื่อมะเดื่อกินสดก็ได้ แล้วก็กินแกงก็ได้นะครับแกงนะแกงก็อร่อยครับใส่ในแกงนะถ้ากินสดก็กินแบบจิ้มจิ้มน้ำพริกตำน้ำพริกแล้วก็กินกับมะเดื่อนะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับมันมีบางชนิดที่กินไม่ได้ยาดวะกอดอตะลิมาแกเลยเอาไปใส่ไหนเหรออ๋อแต่แบบนี้กินได้แน่นอนครับ